สวัสดีค่ะเพื่อนๆสิริกลับมาเล่าข่าวเพิ่มนะคะ ออกไปจ่ายตลาดมาไปตากแดดตากลมนะคะ โอ้ยสดชื่นค่ะเพื่อนๆ กลับมาก็ มาเช็คข่าวหน่อยนะคะ ไปดูช่องโหนกระแสของพี่หนุ่มเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว มีข่าวดาราอักษรปอนะคะ พี่หนุ่มก็ยังปิดหน้านะคะ แล้วก็ ยังไม่เปิดชื่อนะคะทั้งที่ เพื่อนๆดูนี่นะคะ หน้าจอของนายเอนเตอร์เทนเมื่อ5 ชั่วโมงที่แล้ว เขาลงข่าวเปิดหน้าเปิดตาคุณปราบประดลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะผู้จัดการยันปราบประดลไม่เกี่ยว Forex 3D รู้แฟนสาวพัวพันเหตุเคยเป็นเมียเก่าของแชร์ โอ้โหแล้วก็ปิดหน้านางจิกกี้นะคะอันนี้ก็ จะปิดหาอะไรคะ เขาติดคุกแล้วค่ะ นะคะ ส่วนพี่ปราบน่ะ ช่องหนึ่งก็ปิดหน้านะคะอีกช่องหนึ่งก็เปิดหน้านะคะ ช่องที่ ของพี่หนุ่มเนี่ยคนที่ไปคอมเมนต์ก็เอะอะโวยวายโอ้ยเป็นใครปอไหน ปอประยุทธ์ปอประวิตรนะคะไม่รู้เรื่องนะคะเรื่องข่าวบันเทิงต้องยกให้นายเอนเตอร์เทนนะคะ ก็ลงข่าวล่วงหน้ามาตั้ง5 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ พวกคนยังไปงมกันอยู่ในโหนกระแส2 ชั่วโมงที่แล้วนะคะแล้วก็ปิดหน้าปิดตานะคะ เรื่องวงการบันเทิงนะคะต้องมาฝั่งนี้นะคะนายเอนเตอร์เทนนะคะ หรือว่า พี่เต๋าทีวีโพนะคะก็ รายงานข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขารู้กันทั้งวงการบันเทิงแล้วค่ะพี่โนม เปิดหน้าได้แล้วนะคะสิริเล่าเปิดหน้านางจิกกี้ตั้งแต่สิงหาคมนะคะตั้งแต่ episode ที่1ตอนนี้ เข้าสู่ episode ที่42นะคะ เพื่อนๆไล่ไปดูตั้งแต่ episode ที่1นะคะหน้าตาเมีย CEO เป็นยังไงน่ะ เขาลงรูปเขาเองนะคะเพื่อนๆเขาเปิดหน้าเขาเป็นPublic ใน IG แล้วก็ใน Facebook ของเขานะคะ แล้วอีกอย่างนะคะเขาเป็นคนวง ที่อยู่ใกล้ชิดในอภิรักษ์ที่สุดนะคะ เราก็เป็นคนที่ฟุ่มเฟือยชอบอวดร่ำอวดรวยนะคะ ไม่มีน้ำใจกับเหยื่อผู้เสียหายนะคะ ลงรูปภาพอวดแบรนด์เนม เย้ยหน้าเสยเข้าปลายคางของเหยื่อนะคะ ผัวติดคุกนะคะเพื่อนๆรู้ไหม มันเอ้ยไม่ใช่ คุณจิกกี้เนี่ยโพสต์รูปอะไร โพสต์รูปยิ้มนะคะ ตัวเองยิ้มมีความสุขนะคะขึ้น IG นะคะ ช่วงเวลาที่ นายอภิรักษ์โดนจับเมื่อเดือนมกราปี 64 นะคะสิริเขียนใส่โพสต์อิทไว้เรียบร้อยแล้วว่าใคร จะโพสต์อะไรบ้างนะคะพอเห็นหน้านางจิกิโพสต์รูปตัวเอง ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีสลดนะคะ สิริก็เข้าสู่แดนนิพพานเลยค่ะว่านางนี่จิ้งจอกนะคะ ไม่ต้องไปสงสารมันนะคะ ไม่ต้องไปปิดหน้ามันนะคะถือเงิน ไปถมให้คุณแม่ สร้างบ้านน่ะ พื้นน่ะเป็นหินอ่อน กำแพงก็ยังเป็นหินอ่อนติดแชนเดเลียบนเพดานนะคะปปงน่ะ ไปขุด ถึงอียิปต์เลยนะคะ อียิปต์แม่น้องจีน่านะคะ อีนี่ก็ตัวดีนะคะ เมียเก่าก็คืออีมาร์กนะคะ อีมาร์กศิวากรกิมวังตะโก บอกนามสกุลเลยว่าจะเล่า แยกเป็นอีก episode หนึ่ง ไอดาราตกกระป๋องตกอับนะคะ เนี่ยพันกันมั่วเนี่ยไอตระกูลกิมวังตะโกตระกูลศรีลุนตระกูลโกธิ ไม่ต้องปิดหน้าแล้วนะคะ เห็นแล้วฉุนค่ะ ปิดทำไม บักป่าประดนนี้ก็อีกคน รู้ทั้งรู้ว่าเขาเอาเงินชาวบ้านมา ยังเอามากกเอามากอด เอามาจูบเอามาหอม เอามาดูประวัติของ ไอ้ นางหมาจิ้งจอกนะคะเพื่อนๆนี่คือภาพ ที่ทั้งคู่นะคะโพสต์นะคะลงปีพ.ศ. 2554 แล้วก็ 2564 นะคะ คือสิริน่ะ อยากจะเล่ามาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า มันยังไม่เป็นข่าวสักที ที่เขาบอกว่าคนล้มอยากข้ามนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าควรจะข้าม หรือว่าควรจะกระทืบซ้ำคะเพื่อนๆ ปี 2554 นะคะ เป็นรูป ผีปอบกับผีเปรตยืนกอดกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็บรรยายว่าโอ้ย เมื่อ10 ปีก่อนนะหัวใจพี่น่ะ ไม่มีที่ว่างไว้สำหรับเธอเลยอ้าวไม่มีที่ว่างแล้วยืนกอดกันในโรงแรมหรือเปล่านั่นด้านหลังนั่นน่ะเตียงนอนหรือเปล่า เป็นชู้กันเหรอคะ ฮะยังไงป่าประดน อ้าวพอผ่านมา10 ปีให้หลัง2564ทุย ถ่ายรูปใครเป็นตากล้องน่ะ อียิปต์หรือเปล่า นะ เจ๊เก๋ หรือว่าเลขาของหล่อนจ๊ะ นะเบียร์แม็กควีนอะ ไม่ใช่สิ ตอนเบียร์เข้าคุกนะคะ จิกกี้ก็โพสต์นะคะ ประมาณคำคมนมเย็นนะคะ ว่า เรื่องร้ายๆก็จะผ่านไปนะอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ นางจิ้งจอกเนี่ยเป็นคนชักชวน เบียร์แม็กควีนนะคะให้ มาทำสังฆกรรมในวงจรแชร์ผีเปรตพวกนี้นะคะ 2554 ถึง 2564 นะคะ บรรยายว่ารักแท้ในที่สุด เราก็เวียนวนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะตอนนั้นน่ะพี่ปราบเนี่ยนะ หัวใจไม่ว่างนะแต่ว่าตอนนี้ทั้งสี่ห้องหัวใจน่ะ พี่ปราบเนี่ยมอบให้น้องจิกกี้คนเดียวเลยนะจ๊ะ ส่วนจิกกี้ก็โพสต์นะคะ โพสต์ท่าออกกำลังกายนะคะให้เห็นแก้มก้นแล้วก็ขาอันเรียวๆนะคะให้ประชาชนที่เป็น เพศผู้นะคะได้น้ำลายหกนะคะว่าโอ้ เมีย CEO หุ่นเนี่ยแซ่บมากสับมากนะคะ ทั้งที่ผัวนะเป็นคนถ่ายให้นะคะ เอ๊ะหรือว่าอาจจะตั้งกล้องเองก็ได้เพราะว่า นิสัยหรือว่าสอดอของนางจิกีเนี่ยเป็นคนชอบอวดร่ำอวดรวยนะคะ อวดนมอวดก้นอวดแขนอวดขานะคะ อวดแบรนด์เนมนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ นาย ปราบประดลนะคะ กรรมนะคะ ก็หล่นใส่กระบาลนะคะ คนดีๆมีเต็มเมือง ผู้หญิงดีๆมีเต็มบ้านนะคะ ดันนะคะ ไปควานไปงม ซากที่เขาทิ้งลงแม่น้ำไปนะคะ เอาขึ้นมาปัดฝุ่น เอาขึ้นมาเช็ดนะคะมาดอมมาดมมาสูดนะคะ ผลสุดท้ายค่ะ ไอ้คำว่าศีลเสมอกันนะคะมันก็บังเกิดผลค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะสิริน่ะ รอ วันที่จะได้เล่าบรรยายภาพ สองผัวเมียเนี่ย รอมานานแล้วนะคะเพื่อนๆในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะคะเพื่อนๆไม่รู้จะ มันเกินกว่าคำว่าดีใจอ่ะเพื่อนๆไอ้คนที่ไปเล่นหนังบุพเพสันนิวาสน่ะเล่นบทเป็นพระมหากษัตริย์น่ะ เล่นเป็นพระนารายณ์ที่มีสม ยานามห้อยท้ายว่ามหาราชน่ะเพื่อนๆเอาคนแบบเนี้ยเอาคนที่ทิ้งลูกทิ้งเมียน่ะมาเล่น เพื่อนๆ ไม่รู้จะ บรรยายว่ายังไงดีแล้วไอ อิจิกิเนี่ย คลั่งไคล้นะคะคลั่งไคล้ละคร บุพเพสันนิวาสนะคะ บุพเพเนี่ย รู้สึกว่าจะฉายปี2561นะคะ ช่วงนั้นก็ยังเสวยสุขอยู่กับผัวอยู่นะคะกับอภิรักษ์ แต่ช่วงนั้นน่ะ ไอ้รักน่ะอภิรักษ์น่ะ มีเมียน้อยแล้วนะคะ เป็นนักศึกษานี่แหละค่ะ นะคะ ชื่ออะไร เดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันหรือว่าไปตามแอดมินเอก็ได้ นะคะ นางจิกิก็คงจะดู ละครนี่แหละค่ะแล้วก็โอ้ นั่นไงแฟนเก่าเล่า พัดพากันมา2554นะคะ แต่ว่าก็ติดต่อเบลล่านะคะเอามาเป็น brand ambassador ของเครื่องสำอาง Jessica Cosmetics ซึ่งเป็นเครื่องสำอางที่ไปก๊อปปี้นะคะไปขโมยชื่อของเครื่องสำอางจากประเทศอเมริกามานะคะซึ่งสิรินะคะได้เล่าได้แฉไปแล้วนะคะตั้งแต่ episode ต้นๆนะคะ ไปไล่ดูเองนะคะไม่เล่าแล้วนะคะ คลิปเนี้ย มาเล่าด้วย ความ โทโสแล้วก็โกรธานะคะ เพราะว่า เพื่อนๆคะเวลาเราเห็น ความตอแหลของบางคนเนี่ย แล้วมัน เสแสร้งโพสต์รูปในหลวง ไปรับเสด็จเอ่ย วันที่5 ธันวาโพสต์รูปรัชกาลที่9คิดถึงพ่อ นะคะ ใส่เสื้อเหลืองพนมมือกราบพ่อนะคะ เพื่อนๆรู้สึกยังไงล่ะคะ โอ้ยเป็นคนดีนะ รักพ่อนะเท่ากับเป็นคนดี จงรักภักดีเท่ากับเป็นคนดีนะ ในที่สุดนะคะฝีมันก็แตกนะคะ ลากกันไปนะคะ ลงอเวจีปอยเปตนะคะทั้งคู่เลยนะคะ เนี่ยคลิปเนี้ย อีกแล้วนะคะเพื่อนๆว่าจะมาเล่าเรื่องน้องไบรท์ ตกมันบันเทิงก็มาขึ้นข่าวนะคะพี่หนุ่มก็มาขึ้นข่าวอีกตอนแรกสิริว่าจะข้ามไปนะคะแต่พี่หนุ่มน่ะ ปิดหน้ามันทั้งสองคนนะคะ ทนไม่ได้ค่ะเพื่อนๆขออีกสักรอบแล้วกัน นะ ไม่ต้องปิดแล้วพี่หนุ่มตกมันบันเทิงเขาเปิดแล้วนายเอนเตอร์เทนน่ะเขาเปิดแล้ว โอ้ยพี่หนุ่ม เดี๋ยวก็ได้เชิญปราบประดลมาโหนกระแสนะคะ แล้วคราวเนี้ยทั้งช่อง7น่ะ เอาไงล่ะ หรือว่าแอดมินเอน่ะจะเปิดไอ้ upline downline สำหรับสิรินะสิริคิดเห็นส่วนตัวนะว่า ปราบน่ะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแชร์โดยตรง แต่ว่าคุณน่ะไปช่วยโจร แล้วคุณน่ะไปพัวพันกับเงินโจรหรือเปล่า อันเนี้ยทนายของปราบน่ะ ก็ต้องมาช่วยลูกความนะคะว่า โอ๊ยก็แค่เอาของเหลือเข้ามากินครับ ไม่ได้เอาเงินเข้ามาสักหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องนาฬิกาอะไรนะ ที่ไปซื้อด้วยกันนะคะ นาฬิกายี่ห้อที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเซเว่นนะคะ ใส่คู่กันโพสต์อวดโซเชียลเนี่ยนะเราเป็นคู่รักนะใส่นาฬิกาที่เป็น หน้าปัดสีเหลี่ยมๆเลื่อนเหลี่ยมๆเหมือนกันเลย นั่นแหละ เพื่อนๆคลิปนี้นะคะ uncut นะคะ เล่ารวดเดียวเลยปกติคลิปก่อนๆนะคะสิริจะต้อง เล่าแล้วก็หยุดพักหายใจแล้วก็ กดคัดนะคะแล้วก็ขึ้นบันทึกใหม่นะคะแล้วก็ เล่านะคะแล้วก็เอา คลิปเสียงน่ะ มาต่อกันนะคะให้เป็นไฟล์เดียวกันนะคะแล้วก็ render ออกมานะคะเป็นคลิปแล้วก็อัปโหลด ขึ้น YouTube นะคะแต่ว่า คลิปนี้ช่างมันเถอะค่ะ เอาแบบ อารมณ์สดๆนี่แหละ โอ้ยอุตส่าห์กลับมาจากไปจ่ายตลาดอารมณ์ดีๆซื้อขนมซื้อ น้ำหวานมากินนะคะเปิดมาโอ้ยนึกว่าโหนกระแสจะเล่น เปิดปากประดนเต็มที่คนเข้ามาถล่มที่ไหนได้คะเพื่อนๆลงข่าวก็ช้ากว่าเขาแล้วยังมาปิดหน้าอีก โอ้ย พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม เอาเดี๋ยวรอดูมดดำ แชร์ไปเลยมดดำเปิดหน้าเลย นะคะ แล้วก็ข่าวใส่ไข่นะคะเดี๋ยววันอังคารวันพุธ เราก็โหนกระแสนะคะจะมีกระแสให้พี่หนุ่มไปเชิญปราบประดนมาหรือเปล่านะคะเพื่อนๆอ้าว ประนันกันเองเลยนะคะคลิปนี้สิริมา เผาพอ ให้หายคันนะคะ มันคันยุกยิกยุกยิกในหัวใจนะคะแล้วก็คันปากมาหลายเดือนแล้วนะคะ ไม่ใช่หลายเดือนสิ หลายปีแล้วค่ะ เป็นปีแล้วนะคะ โอ้ยคู่รักบรรลือโลกนะคะ ชู้รักบรรลือโลก ไม่เจอกัน มาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์โอ้ย ร้องเองเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ